สวัสดีครับผมผมอนชินยิมนะครับวันนี้ครับผมมีสิ่งนียมาบอกครับนี่คืออิ k คร s สเมจิก h ฮร์นะครับโอ้โหบางท่านถามว่าเฮ้ยทำไมแบบไม่ค่อยเห็นทรงผมพี่ปอนผมงอบหรือว่าผมบางคือผมเป็นคนแบบว่าผมต้องดูแลตลอดนะผมจะเป็นคนเนี้ยบมากในเรื่องทรงผมนะวันนี้ครับอิงคริสเมจิกเฮร์นะครับปิดผมบางผมหงกคนมีปัญหาผมบางผมงก คุณลองใช้ตัวนี้เลย EKIS Magic Hair นี่เป็นสเปรย์ที่ทำจากออร์แกนิกแล้วนะเนี่ยนี่งอกเหรอเนี่ยจะไปงานเนี่ยงอกเนี่ยม่กินหอมด้วยนะเป็นออร์แกนิกนี่อนี้เห็นปะดูดิเนี่ยเห็นไหมเนี่ยต้องเงาะเลยเนี่ยงอกเหรองอกเหรอเนี่ย เนี่ผิดผมบางเนี่ยเห็นป่ะนี่เช็ดดูเซนีงอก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 นี่แล้วออลวาออกง่ายลาวห้เชแชงพูก็ออกเพราะมันคืนออแกนิกนะนะครับดูครับ In Kiss Magic Hair เฉีย่ยวโอ้โหแม่งเลย 我眼睛，那回是瞎子吗？